40 ร้านค้าทั่วประเทศไทยมาจำหน่าย
มาขึ้นมาแผ่นที่สองแผ่นที่สอง อยู่ซื่อๆเด้
หม้อห้อมแม่ มะนาวเพชรบุรี ลูกชิ้นยรังส้มโอนครชัยศรีเป็นต้นครับโดยการ
นี่เลย อภิวาทนสี ให้เต้นบุรหารัศมิง อยู่ก่อนบ๊ายบายครับ เต้นเลยดี บุรหารัศมิง เออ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  บุรหารัศมิง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยอะไรอาวี เดี๋ยวเสือ ใช่ไหม ใช่ไหมพ่อ ไปหาสะพานก่อน สี่ โอเคสีม่วง รอซื้อ เดี๋ยวใช้สูง เต้น อัตราเต้น ที่ไหนไม่รอด ก็ เสียง สร้างไว้ไม่พอ ไม่รอด ไม่เชื่อ ไม่คือ ไม่รอด เล่ ข่าวเรื่องชนะ ช่องสาม เรื่องเด่น โควิด-19 มือ อันนี้หายไปไหนแล้ว ผิด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ใส่แล้วใส่แล้วไม่ใส่ มาสอนตัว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  สอนตัวสอนตัวสอน เฮ้ย หนี หนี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  ตามตามตามเอสตาม อีเดี๋ยวมาใส่มา เออ ช่วยเลย มาใส่อยู่ เฮ้ยใส่แล้ว เออ สาก่อน เออขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่ให้ขอโทษ ที่นี่ในหลังน้ำผมมีเปอร์เซ็นต์ สถานที่มีเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เออ ก็โลกมีเรื่อง เฮ้ยเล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 ย กดผิด กำลังแดง ไม่ใช่เฮ้ยจัดกัน เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เว้ย อย่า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  เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย เว้ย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  สองที เออ ก่อน เออตีไปใส่ ไหนว่า ไม่แปดสิบ เดี๋ยวไป เดี๋ยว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  ไปไปว่า เออไปก่อน 4 แล้ว 6 5 4 3 2 1 0ได้ ว่าคุณ
ข่าว
เว้ยลุงมา
ไม่เกิน 100,000 บาท ทั้งจำทั้งปรับเช็คข่าวที่เว็บไซต์ antifake newscenter.com ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเช็คให้ชัวร์แล้วค่อยแชร์
มามามา
เยาวชน
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
สร้างสรรค์และรู้เท่าทันสื่อ
ไม่อยากจะซีเราสบายหน่อย เบาเบา สี่ รูปกายคุณไม่มีระยะ เหลือไปว่า คุณได้ภาพไปน้ำ คุณมาดู มันขึ้นมา เราก็ใช้ว่า มีน้ำขึ้นมันจะไหลเข้ามา
ถ้าเกิดว่าไม่มีธุระจำเป็นแล้วให้กลับ นี่คือ
เพื่อน
แล้วก็ไม่ใช่แค่สหรัฐก็จะมีทั้งที่อังกฤษนะคะแล้วก็มีที่ เยอรมัน
มีอะไรไม่ใช่แล้ว
ที่จะให้ประชาชน
ตู้ไหนอ่ะ
ปลอดภัยนะคะ
เฮ้ย
เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผย ภัยคุกคามที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทูตในยูเครนแต่ว่าบอกแค่ว่าเจ้าหน้าที่อังกฤษเนี่ยที่ทำงานอยู่ในกรุงเคียฟยืดหยุ่นจะเดินทางกลับอังกฤษนะคะ
อะไรวะ เดี๋ยวก็ มีไปกัน
สถานการณ์มันไปถึงขั้นนั้นแล้วนะคะกรณีของคำสั่งที่ในช่วงหลังจาก
มีกัน
สหรัฐนะคะเขาสั่งให้ครอบครัวเจ้าหน้าที่ทูตออกจากยูเครนโดยทันทีเพราะเหตุผลว่ารัสเซียเนี่ยสามารถบุกเข้ายูเครนได้
เดี๋ยวไปแล้วว่า
อังกฤษก็เลยตามสหรัฐนะคะแต่ฝั่งของรัสเซียเอง
ไม่ใช่แล้วมีใส่
ที่จะ
เรียกว่า ไม่ใช่ ข้างหลัง
ส
สองนะครับต่อไป
ตั้งแต่ที่รัสเซียส่งทหาร
อืม
แดนยูเครนอย่างที่บอกตอนนี้
อืม
บอกไปว่า
ก่อน
เหตุการณ์เนี่ยเริ่มตึงเครียดที่สุดก็คือตอนการเจรจาระหว่างคีฟและเคนนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกับนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่กรุงเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งแต่คุยกันนานขนาดนั้นปรากฏว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะคะคือการเจรจาเรียกว่าล้มเหลวนะคะคือไม่ได้บรรลุข้อตกลงรัสเซียเนี่ยเขาพยายามที่จะยืนยันให้สหรัฐกับนาโต้ให้สัญญากับไทยและสองว่าจะไม่ขยายอิทธิพลเพิ่มแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
เอาก่อน หายแล้วอะ ผมมีสิ่งพยายาม มีหายไหม
นี่ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่ง
เออไปแล้วไปที่นี่ก่อน
แต่อย่าลืม
มาผ่าน
ที่รัฐมนตรีต่างประเทศสองชาติเนี่ยจะเจรจากัน
หรือว่า
กระทรวงกลาโหมรัสเซียเขามีการเผยแพร่ภาพนี้ค่ะเป็นภาพการซ้อมรบของกองทัพรัสเซียที่แคว้นโวโรเนชติดกับพรมแดนยูเครน
หรือมาแล้ว สงสัยแล้วเร็วๆ
และนี่มันก็เหมือนกับเป็นการตอบแทนมันเหมือนกับเป็นการ
ไป
ยืนยันความกังวลว่ารัสเซียเนี่ย
อยู่กัน ไปไปก่อน
ด้วย
หลบหนีได้ไปต่อไป ไปต่อไปก่อน
มั่นใจใน
เห็นก่อนครับแต่หน้า
ขั้นหนึ่งว่ารัสเซียเนี่ยใกล้ที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารแล้ว
เขาใช้ไปแล้ว
ซึ่งถ้ามาดูสาเหตุที่รัสเซียเขาใช้ปฏิบัติการทางทหารกดดันใกล้พรมแดนยูเครนมานานหลายเดือนเนี่ยก็เพราะว่าต้องการให้รัฐบาล
เดี๋ยวก่อน โอเคไปเลยครับเรียบร้อย
ว่าจะไม่ขยายสมาชิกภาพนาโต้
เรียบร้อยครับ
ตะวันออก
เรียบร้อยครับผม
ซึ่งรัสเซียก็มองว่าเป็นภัย
จะตัดที่1 วัน 2 18 ถึง 4 ทุ่ม
เคลื่อนไหวทางทหารของรัสเซียเนี่ยก็เลยทำให้ชาติตะวันตก
จบกันแล้วครับโชว์
รัสเซีย
นี่ก่อน
ที่รัสเซียเปิดดินแดนไครเมียซึ่งตอนนั้นไครเมียก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของยูเครน
มีตัวด้วย มีคลิก
แต่ว่าในช่วงการเกิดการชุมนุมประท้วงโค่นอำนาจประธานาธิบดี
วางวัตถุ เธอต้องปลดล็อก
ที่สนับสนุนรัสเซียค่ะรัสเซียก็เลยส่งทหารเข้ามาในดินแดนของไครเมียโดยอ้างบอกว่าเพื่อปกป้องพลเมือง
ไปครับเติมไป
จากรัสเซียในไครเมียจากนั้นไม่นานไครเมียเขาก็ทำการประชามติกัน
เดี๋ยวนี้จะไปตรงนี้ให้ได้ก่อน
ปรากฏว่าชาวไครเมียที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะคะก็เลยครองไครเมียเป็นดินแดนของตัวเองนับตั้งแต่นั้นมา
ก็ใส่วันสู้ แล้วก็เสร็จได้ 1,000
ในขณะที่ชาติตะวันตกเขาก็ยูเครนไม่เคย
ได้ก็สิ 1,000 เราพร้อมนะ ถ้าหมายเลข4
และจากนั้นนะคะ8 ปีที่ผ่านมานะคะรัสเซียก็คือให้การสนับสนุนจุดแบ่งแยกดินแดนในภาคตะวันออกของยูเครนมาโดยตลอดโดยเฉพาะเรื่องภูมิภาคดอนบาสค่ะ
959 ไม่พอ กดไลค์เรียบร้อยครับ
ล่าสุด ข้อมูลจากอังกฤษค่ะเขาบอกว่ารัฐบาลรัสเซียเนี่ยมีความพยายามที่จะเปลี่ยนตัวผู้นำยูเครนนะคะ
มีข้อแค่กดไลค์ ถูกต้องครับให้กดไลค์ก่อน
ที่ต้องการให้ผู้นำคนใหม่เป็นคนที่สนับสนุนรัสเซียค่ะซึ่งก็จะมีอำนาจแทนผู้นำคนปัจจุบันเหมือนกับว่ามีสสคนหนึ่งอะที่เหมือนจะโปรรัสเซียหน่อยๆซึ่งตอนนี้มีอยากจะให้คนนั้นขึ้นมาเป็นนายกแทน ตอนนี้ชาวยูเครนที่กรุงเคียฟเนี่ยเขาบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ละเวลานี้แล้วก็รู้สึกได้เลยว่ายูเครนกำลังตกเป็นข้อต่อรองของสองชาติมหาอำนาจซึ่งก็หมายถึงสหรัฐแล้วก็รัสเซียนะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าระส่ำจริงๆค่ะ แต่ว่าอัปเดต สุดก็คือจากทูตออกจากประเทศแล้วสหรัฐ แล้วก็เยอรมนีพิจารณา
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหแบบจับตาจริงแล้วตลาดหุ้นทั่วโลกนะ คือมีความหวั่นวิตกกังวลมากว่าแบบมันจะมีการบุกเข้าไปในยูเครนจริงๆหรือเปล่า แต่คิดว่าพี่โอว่าส่วนตัวน่าจะต้องคิดหนักนะถ้าจะบุกจริงๆอะมันไม่น่าจะถึงขั้นนั้นเนาะ
คือเขาก็น่าจะพยายามใช้สันติวิธี นะคะแต่ก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่เมษาเนาะปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีภาพการซ้อมรบเอ่ยอะไรเอ่ยก็มีการแสดงถึงความสามารถความพร้อมของทั้งสองฝ่ายซึ่งสหรัฐเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็พร้อมตอบโต้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีการประจำการตรงนั้นแล้วนะคะทางกองกำลังของนาโต้เอง แล้วก็กองกำลังของสหรัฐ 8,500 นาย
รหัสเสียนะครับ
ใช่
ผู้ชมเป็นชื่อเด็กถอดรหัส
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องอัปเดตกันเหมือนกันค่ะเรื่องใหญ่มากๆ
นะครับ เหมือนกันครับ การหมดเวลาของคุยนี้จะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะ